สวัสดีครับ ผมเฮียกุ่ยนะฮะ พบกันอีกครั้ง สำหรับการรีวิว รถมือสองนะของเต็นท์เฮียกุ่ย โดยผมนะฮะเฮียกุ่ยเต็นท์เฮียกุ่ย วันนี้เราจะนำเสนอนะ รถ รถยนต์รถเก๋งอะนะฮะโตโยต้า เป็นรถยอดนิยมเลย ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในท้องตลาดมือสองเนี่ยนะฮะ ก็เห็นพูดกันเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถแท็กซี่ ปลดประจำการแท็กซี่กลับป้ายนะ อันนี้ไม่ต้องมาคอมเมนต์ เพราะว่าหลายๆ ครั้งหลายๆ คันที่ขายไปแล้วนะฮะ ที่ผ่านมาสำหรับ TOYOTA COROLLA ALTIS คอมเมนต์กันมั่นใจเหลือเกิน อ่า หลายๆ ท่าน โอ้โห แท็กซี่ชัวร์นางนู้นนี่นั่น แม่ ต้องดูที่อื่นแล้วล่ะ <laughs> ถ้าคุณต้องการแบบแท็กซี่นะ คันนี้รถบ้านๆนะ ไม่เคยติดแก๊ส ที่สำคัญคือเป็นปี สองพันสี่ นะครับ ไฟท้าย โฉมใหม่แล้ว นะ เป็นตัว E นะครับ TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก E นะ Airbag เบาะภายในสีครีม นะ เบาะหนัง เกียร์อัตโนมัติ ไม่เคยติดแก๊ส สวย มีชุด ตัว E เขาจะมีสเกิร์ตล่างนะ รอบคัน นะครับ แล้วก็ เบรก เอ บี เอส นะ กับงบประมาณไม่เกิน สองแสน สำหรับ Toyota Altis รุ่น E ที่สวยๆ ไม่เคยติดแก๊ส บ้านๆนะ ไม่ต้องมาวิจารณ์เรื่องบอกว่าแท็กซี่อะไร ผมบอกแล้ว ขอเหอะ มันเป็นความความรู้สึกที่คุณไปเจอมานะ ไอ้ไอ้นี่มันไม่ใช่ นี่เจ้าของเต็นท์เฮียกุ่ย present เองนะครับ อ่า แล้วคุณต้องมาดูแล้วมาดูมัน มันเช็คได้ฮะ แท็กซี่ไม่แท็กซี่ดูทะเบียนมันรู้นะ ถ้าทะเบียนถ้าทะเบียนไม่ชอบมาพากล มันแน่นอน คุณไม่ต้องไปซื้อมัน นะ อ่า และคันนี้นี่เดิมๆบ้านๆนะฮะ เต็นท์เฮียกุ่ยขายถ้าเป็น Toyota Altis หรือ Toyota Corolla ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม ต้องไม่ใช่แท็กซี่ ย้ำนะฮะ โอ้ ผมมาอ่านคำคอมเมนต์แล้วผมของขึ้นเฮียของขึ้นเลย โอ้โห นะอ่าอาชีพนี้เนี่ยทำมาเกือบยี่สิบกว่าปีนะ ไม่ใช่ว่าทำแบบซีซัวนะครับ แหม อ่ะโอเคเข้าเรื่องก่อน คันนี้เป็น Altis ปี อ่าสองพันสี่ ไฟท้ายจะเป็นโฉมใหม่ละนะมีการเปลี่ยนแปลงกระจังหน้า อ่า โครเมียมตรงส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นของตามรุ่นเขาเลย สองพันสี่ นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี วี วี ที ไอ นะ แล้วก็ รุ่น E เนี่ยก็จะมี Airbag เอ บี เอส เบาะภายในสีครีมนะครับแล้วคันนี้สวยห้องเครื่องท้ายเทยไม่เคยติดแก๊ส อ่ะ เดี๋ยวไปลองสมรรถนะกัน อ่า ขายไปไม่รู้จะกี่คันแล้ว <laughs> แต่ต้องคัดนะฮะ คัดสภาพและบ้านๆต้องไม่ติดแก๊สติดแก๊สนี่ไม่เอาเลย นะ อ่าโอเค เดี๋ยว ไป ลองรถกันนะ โอเควันนี้แดดร้อนมาก ช่วงล่าง เป๊ะเลย ที่เต็นท์มีคันนึงนะฮะเป็นศูนย์สามเป็นตัว J ตัวนั้นสวยเลยที่ ในคลิปก่อนนู้นก็ได้พูดไว้ว่า เงียบ เป็นอะไรที่แบบขับนิ่มเงียบ เหมือนกันเดี๋ยวคันนี้ก็เงียบพอๆกัน เนี่ยออกตัว เนี่ย เงียบ นะไม่ต้องห่วง เพราะว่าประสบการณ์ <laughs> รถมือสองกว่า ยี่สิบ ปี ยังไม่พอ ประสบการณ์สำหรับ TOYOTA COROLLA ALTIS เดิมๆบ้านๆอีก ไม่รู้เป็นสิบสิบคันแล้วนะ สบายใจได้ <laughs> เออมันเหมือนหมอดูอ่ะ ยิ่งประสบการณ์ในเฉพาะ ในอย่างเงี้ยในรุ่นเนี้ยเยอะๆเนี่ย ลูกค้าสบายใจได้ <laughs> นะ เนี่ย นิ่มนวล สุดยอดใช่ไหมฮะ อัตราทดเกียร์เอ่ยอะไรเอ่ยนี่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นี่เรียบร้อยหมดถ่ายให้ เซ็ตเรียบร้อยหมดแล้วนะอ่าสบายใจได้ อ้าวพูดลืมพูดถึงราคาไป ปีสองพันสี่นะฮะ สวยๆ ไม่เกินสองแสนนะหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะเงินสดนะ อ่า อัตราเร่งเยี่ยม เยี่ยมเงียบ นะ รุ่น E นะฮะรุ่น E หนึ่งจุดหก E เครื่องยนต์เป็น อ่า วี วี ที ไอ แล้วนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส แห้งๆเลย อย่างเงี้ย แสนกว่าบาทแสนเกือบเกือบสองแสนอาทิตย์ละสองแสนอะ แล้วคุณได้ปีสองพันสี่แล้วคุณได้ตัวตัว E นะในรุ่นพันหกตัว E นี่ก็ถือว่าท็อปละของรุ่นพันหกเขาสำหรับ Altis ใช้ไปอีกโอ้โหสามสี่ปีถ่ายของเหลวอย่างเดียว ช่วงล่างแทบไม่ต้องไปทำอะไรเลย นิ่ง แน่นๆ ขับวิ่งทางไกลออก หรือใช้ในเมืองนะ สบาย สังเกตนะฮะผมขับอยู่เนี่ยสังเกตจากจอ กล้อง <laughs> ดูดิไม่มีขยื่น ไม่มีแบบ มันมีช็อตแบบว่าพวกรถกระบะหรืออะไรเงี้ยช่วงล่างอะไรว่าไปอย่างแต่รถเก๋งต้องอย่างนี้ เนี่ย feel เนี่ยเห็นไหมกล้องนิ่ง นิ่งเลย จะเห็นแต่วิวด้านหลังนะ นี่เขาเรียก แน่นอนนะแน่นอน TOYOTA COROLLA ALTIS นะปีศูนย์สี่ ตัว E นะฮะ หนึ่งจุดหก E ไม่เคยติดแก๊สรถบ้านๆนะ แล้วก็วิทยุตัวนี้จะเป็นเจ้าของเขาติดนะเป็น จอ เจ วี ซี นะฮะ ใช้กันไปเลยสามปีสี่ปียาวๆนะ ซื้อรถมือสองเราเฮียเฮียกุยแนะนำเลยให้ลูกค้าใช้เยอะๆ จะได้คุ้ม นะครับไม่ต้องไปกังวลเรื่องว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะ แต่ละคันยิ่งโดยเฉพาะในกลุ่มของ Toyota Altis Corolla นะเอาไป Corolla ดีกว่าไม่ใช่ Altis เพราะว่า High Torque เอ่ยสามห่วงเอ่ยเมื่อเมื่อก่อนรุ่นเก่าๆสามห่วงเดิมๆบ้านๆก็สวยๆจัดๆก็มีขายไปแล้ว โอ้ลูกค้าทุกวันนี้เอาไปใช้ยาวเลย <laughs> บางทีก็แวะเวียนมาหานะฮะที่เต็นท์ก็ บอกโอ้เฮีย ซื้อแล้วไม่ผิดหวังเลย ก็ อยากให้แนะนำบอกต่อนะครับบอกเพื่อนฝูงบอกญาติพี่น้องสำหรับกลุ่มที่เล่นรถมือสองนะฮะ จะเข้าใจ นะ นี่มาตรงนี้มีเนินสะพานนะขึ้นอยู่ มา นี่มา นิ่มนวล ขับสนุก สลาลม อ่าเปลี่ยนเลนมาเลนขวาสุดแล้วกด แหม อัลติสนี่พันหกนี่อย่าให้กดนะ วีออสนี่ต้องยอมเลยเพราะว่าเวลาวิ่งแล้วมันมันมันไม่ไม่ลอยมากแต่ถ้า วีออสนี่จะลอย วีออสรถรถมันเล็กนะฮะเครื่องพันห้า ถ้าถ้าช่วงล่างไม่ได้เซ็ตดีๆเนี่ยโชคเชิกแบบ ต้องต้องเซ็ตใหม่หน่อยไม่งั้นมันลอยวิ่งเร็วๆแล้วมันลอย พอรถมันลอยแล้วเวลาเรา เราเบรกเนี่ย อ่ามันไม่จับถนนไง โอกาสที่มันจะ ไม่อยู่ในในร่องอยู่ไม่ไม่อยู่กับร่องกับรอย <laughs> ก็มีสูงอ่าเพราะมันรถวิ่งเร็วแล้วมันลอย พอเวลาเราเราจะเลี้ยวหรือเราจะหักหลบอะไรเนี่ยมันจะไม่เกาะ พอมันไม่เกาะแล้วเนี่ยการควบคุมทิศทางมันไม่ได้ดั่งใจแล้วสิใช่ไหมอ่าก็ถึงบอกว่ารถอย่างพออย่างคันเนี้ยอย่าง Toyota Altis เนี่ย มันรถใหญ่นะฮะแล้วช่วงลงช่วงล่างเขาก็ แน่นกว่า แน่นกว่าเยอะ ภายในก็ดูหรูหรานะครับสำหรับ สีครีม นะ สีครีม เกียร์อัตโนมัติตัวนี้ก็จะมี Overdrive นะฮะก็เป็นปกติของของรถ อ่าอ่ะอีกนิดนึง รุ่น E เนี่ยกระจกพับข้างเนี่ยจะ ปรับไฟฟ้านะฮะพับ คือคือปรับไฟฟ้าแล้วก็มีปุ่มพับเก็บอ่าพับเก็บไฟฟ้านะพับเก็บไฟฟ้า TOYOTA COROLLA ALTIS นะ หนึ่งจุดหก E นะ ปี สองพันสี่ เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับก็คือ body เดิมนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนไฟเปลี่ยนไฟเขาเรียก minor change เปลี่ยนไฟเปลี่ยนกระจังหน้านะฮะ ไฟท้ายก็จะเป็นเอ่อ ไฟท้ายขาวขีดยาวสวย อ่าเป็นเป็นโฉมปี สองพันสี่ แท้ๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สวยจริงๆ คุ้มค่าคุ้มราคา นะ Toyota Altis ศูนย์สี่ ขายเงินสดนะฮะ ท่านที่มาจากต่างจังหวัดลูกค้าเฮียต่างจังหวัดเยอะนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ ซื้อขายแบบเงินสดนะฮะก็ อย่างเงี้ย มั่นใจได้มาแล้วไม่ผิดหวังขับกลับได้เลย ขับกลับได้เลยเล่มทะเบียนทุกอย่างถูกต้องนะ แล้วเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบทุกอย่างเพื่อความมั่นใจ นะฮะในการที่ว่าลูกค้าขับ ทั่วประเทศไทยไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะระยะทางใกล้ๆนะฮะอย่างเงี้ยวิ่งกันยาวๆ ใน จะถึงเต็นท์ละเหยียบแหม่ ต้องวัด ดูเกณฑ์ความร้อนดูอุณหภูมิความร้อนดูอัตราเร่งดูระบบเบรก อือหือ นะ กดแสง อืออือ มันต้องอย่างงี้ นี่แล้วก็ชะลอเบรกเบาๆ อ่า นะ โอเคถึงเต็นท์แล้ว โอเค โอเคครับ ฝากไว้เลยนะฮะ สวยๆ ปี สองพันสี่ ด้วย เพราะที่ผ่านมาที่ขายไปจะเป็น ศูนย์ ศูนย์สาม ซะส่วนใหญ่ เป็นตัว J ตัว E แต่ตัวนี้เนี่ยเป็น ศูนย์สี่ ใหม่ขึ้นมาเลย นะ อ่ะ แล้วก็เป็นตัว E ด้วยนะ ไม่เคยติดแก๊ส รถบ้านๆ เน้นนะฮะ รถบ้านๆ <laughs> จะได้ไม่มีคอมเมนต์มาบอกว่า โอ้โห แท็กซี่ชัวร์เลย เนี่ย แถว แถวบ้านผมเป็นแท็กซี่เต็มไปหมดเลย ราคา แสนนิดๆเอง นั่น แท็กซี่มันวิ่ง มันวิ่งการพาณิชย์นะ มันวิ่งกันเป็นล้านกิโล เออ แล้วผมจะซื้อทำไม ถ้าผมผมก็ฆ่าอาชีพตัวเองไง เพื่ออะไร ใช่ไหมเออ แล้วคนลงทุนเนี่ย มันต้อง มัน มันเขาเรียกอะไร ดูรถเป็นแล้วเนี่ย แล้วไปเสียค่าโง่ นะ ผมเจ็บมาเยอะ เฮี <laughs> ยเจ็บมาเยอะ เจอมาเยอะ แต่ถ้ากลุ่มแท็กซี่นี่ไม่มี ไม่มีแน่นอน ไม่มีทางเจ็บ นะ อ่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเลิกเลย เลิกทำ ปิดกิจการ <laughs> เลิกทำ ไปขายเต้าหวยดีกว่า <laughs> เฮียกุยบอกไปขายเต้าหวยดีกว่า ถ้าดูรถ แล้วคันนี้เป็นคัน เอ่อ ทั้งที่ผ่านมามีแท็กซี่ไปเอามาขาย บอกเฮียกุยไปขายเต้าหวยดีกว่า เลิก เลิกทำ <laughs> ทำมายี่สิบกว่าปีดู ดูแค่นี้ไม่ออก ดูทะเบียนไม่รู้เรื่อง โดนหลอก ยอม เลิก อ่า เอาไงดี <laughs> อย่ามาล้อเล่น อย่ามาล้อเล่นนะ อ่า อ่ะ โอเค ฝากไว้นะฮะ สำหรับคันนี้นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท รถบ้านๆ สวยๆ สำหรับคนที่หารถแบบนี้แล้วเป็นแบบสเปคนี้ นะฮะ เชิญชม เชิญมาชมได้ที่เต็นท์เฮียกุย รามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตลาดรถยนต์มหานคร เจอผมได้ทุกวันแหละ ผมอยู่เนี่ย คนทำมาหากิน ไม่ได้คนเที่ยว นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็ฝากกด ติดตามด้วยในช่อง YouTube นะ อ่า โอเค เฮียกุย เต็นท์เฮียกุย ประสบการณ์รถมือสองกว่า ยี่สิบ ปี การันตีคุณภาพ นะ ถ้าเป็นแท็กซี่นะ เลิก <laughs> เลิกทำ เออ เลิกเลย เออ เออ แล้วไม่มา ไม่มาตกม้าตายกับไอ้ ไอ้ ไอ้อะไรอาชีพตัวเองกับไอ้ตรงที่ตรงนี้หรอก นะ เออ แม่ของขึ้นเลยวันนั้นอ่านคอมเมนต์แล้ว <laughs> โอเคนะครับ โอเค อยากได้รถสวยๆ ต้องเต็นท์เฮียกุย โดยเฉพาะ Toyota Altis โอ้ เครื่องยนต์เราไม่ได้ติดแก๊สอย่างเงี้ย ทุกคันที่ขายเครื่องยนต์เราการันตี หก เดือน นะ สบายๆมั่นใจ คือคือ คนขายมั่นใจอ่ะแล้วคนซื้อเราขายไปเราก็มั่นใจเราก็ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องมากลางคืนนอนเอา เท้าไก่หน้าผาก ไอ้พวกนี้ถึงชอบขายรุ่นนี้เพราะว่าแต่ว่าเวลาต่อรองราคากับเจ้าของเดิมนี่ส่วนใหญ่ต้องต้องงอเขานิดหนึ่งเพราะว่าสภาพสวยๆเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่มันจะตกอยู่ในมือของญาติพี่น้องเขาเพื่อนฝูงเขาเสียมากกว่า นะ อ่าเพราะว่าอะไร อ่า เพื่อนฝูงหรือพี่น้องเขาเนี่ยญาติเขาเนี่ยก็เคยได้ได้ลองใช้เพราะเขาเอ่ยปากจะขายขึ้นมาเนี่ย มันตกอยู่ในกลุ่มของเครือญาติกับ เพื่อนฝูง นะเออ นานๆจะเจอออกมาอย่างนี้สักคันหนึ่งนะครับ อ่าเอ้ยจะจะเปลี่ยนรถใหม่ละ อ้าวรู้เฮ้ยโหคันนี้รู้นี่หว่าประวัติ เจ้าของอ่าใช่ไหม เอ้ยขอฉันละกันเธออ่านะ ไม่ได้ถึงเราอะ <laughs> ถึงบอกว่าแต่ละคันไม่ไอ้พวกกลุ่มนี้ไม่ใช่มาง่ายๆนะฮะ <laughs> อ่าบางทีก็ต้องซื้อราคาที่ว่า สูงเลยแหละนะอ่าโอเค ฝากไว้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม